สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีจากธนาคารออมสินที่ให้สินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภค และสามารถนำไปชำระหนี้จากสถาบันการเงินอื่นได้ ผ่อนต่ำเพียงล้านละ 5,000 และผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 25 ปี จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยล่าสุดธนาคารออมสินได้ออกโปรโมชั่นสินเชื่อไทรทองส่วนบุคคลล่าสุด ใช้จ่ายสะดวกไม่มีสะดุด เปลี่ยนหลักทรัพย์เป็นเงินได้ ผ่อนต่ำเพียงล้านละ 5,000 บาทเท่านั้นสำหรับสินเชื่อไทรทองส่วนบุคคล ใช้จ่ายสะดวกไม่มีสะดุด เปลี่ยนหลักทรัพย์ บ้าน ที่ดิน คอนโด หรือที่สวนนาไร่ให้เป็นเงิน หรือ Re-finance สินเชื่อเพื่ออุปโภคบริโภค จากสถาบันการเงินอื่น ผ่อนต่ำเพียงล้านละ 5,000 บาทต่อเดือน นาน 2 ปี วงเงินให้กู้สูงสุด 10 ล้านบาท และผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 25 ปี โดยเป็นสินเชื่อเพื่อการอุปโภคหรือบริโภค เพื่อไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่น ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการอุปโภคบริโภค เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพที่ไม่ใช่การลงทุนเพื่อการประกอบธุรกิจ และเพื่อนำไปชำระหนี้จากสถาบันการเงินอื่น ที่มีสถานะบัญชีปกติ หรือหนี้อื่นที่มีหลักฐานชัดเจน ซึ่งสำหรับรายละเอียดการสมัครนั้น ผู้กู้จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ คือ 1 เป็นบุคคลที่มีอาชีพและรายได้แน่นอน 2 มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปี โดยในส่วนของหลักประกันนั้น สามารถใช้ที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง หรือห้องชุด หรือที่สวนที่ไร่ที่นา โดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ คือ 1 เป็นของผู้กู้หรือบุคคลอื่น 2 ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีความเจริญ มีไฟฟ้าสาธารณูปโภคอื่นๆตามจำเป็น และมีทางสาธารณประโยชน์ ซึ่งรถยนต์ผ่านเข้าออกได้สะดวก 3 กรณีหลักประกันที่เป็นที่ดิน หรือที่สวนที่ไร่ที่นา ต้องไม่มีลักษณะเป็นที่รกร้างว่างเปล่า โดยมีวงเงินกู้สูงสุดถึงรายละ 10 ล้านบาท และผ่อนนานได้สูงสุดถึง 25 ปี โดยโปรโมชั่นนี้จะต้องยื่นกู้ภายในวันที่ 30 เมษายน ปี 2565 และต้องอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2565 ค่ะซึ่งปัจจุบันนี้ MRR ของธนาคารออมสินเท่ากับ 6.245 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญาหรือ EIR คำนวณจากอัตราดอกเบี้ยโปรโมชั่น วงเงินกู้ 1 ล้านบาท ระยะเวลาชำระเงินกู้ 20 ปี เงินงวดปีที่ 1-2 เท่ากับ 5,000 บาท และปีที่ 3 เป็นต้นไปอยู่ที่ 7,800 บาท และอัตราดอกเบี้ยโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ใช้หลักทรัพย์เป็นหลักประกัน เฉพาะวงเงินกู้ระยะยาวหรือ Long Term Loan โดยต้องสมัครบริการ MyMo และผลิตภัณฑ์หรือบริการอื่นของธนาคารเพิ่มอีกอย่างน้อย 2 ประเภท ได้แก่บัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัตรเครดิต และสินเชื่อบัตรเงินสด ชำระสินเชื่อหักผ่านบัญชี หรือประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อ ทั้งนี้หากลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการอื่นตามที่กำหนดอยู่แล้ว สามารถใช้อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวได้ และกรณีไม่มีสมาร์ทโฟน ให้สมัครผลิตภัณฑ์หรือบริการอื่นของธนาคารตามที่กำหนดทดแทนได้โดยกรณีผ่อนต่ำล้านละ 5,000 บาท เฉพาะลูกค้าที่เลือกใช้อัตราดอกเบี้ยโปรโมชั่น และมีระยะเวลาตามสัญญากู้มากกว่า 2 ปี โดยหลักประกันต้องตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีความเจริญ มีไฟฟ้าสาธารณูปโภคอื่นๆตามความจำเป็น และมีทางสาธารณประโยชน์ซึ่งรถยนต์ผ่านเข้าออกได้สะดวกตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด โดยหลักเกณฑ์เงื่อนไขอื่นๆให้เป็นไปตามธนาคารกำหนด โดยธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไข โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า โดยท่านที่สนใจสามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.gsb.or.th หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ GSB Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 1115 ค่ะและมาดูกันต่อกับเงินติดล้อซึ่งได้เปิดเผยว่าไตรมาสที่ 1 ของปีนี้เติบโตอย่างต่อเนื่องและเดินหน้าขยายพอร์ตออกบัตรติดล้อให้แก่ลูกค้าสินเชื่อกว่า 300,000 ใบ ช่วยเพิ่มความสะดวกในการกดเงินสดตามวงเงินที่ได้รับอนุมัติได้ตลอด 24 ชั่วโมงจากตู้ ATM ธนาคารพาณิชย์ชั้นนำทั่วประเทศโดยคุณปิยศักดิ์ อุกฤษนุกูล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนได้เปิดเผยว่าบริษัทได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากการนำนวัตกรรมบัตรติดล้อเข้ามาให้บริการแก่ลูกค้าสินเชื่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์และได้ขยายพอร์ตการออกบัตรดังกล่าวแก่ลูกค้าสินเชื่อทะเบียนรถเก๋งและรถกระบะโดยปัจจุบันได้ออกบัตรดังกล่าวแล้วกว่า 300,000 ใบโดยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเมื่อสิ้นปีที่แล้วอยู่ที่ 285,000 ใบโดยพบว่าปีที่ผ่านมามีลูกค้าที่ใช้บัตรติดล้อกดเงินจากตู้ ATM ของธนาคารพาณิชย์ชั้นนำทั่วประเทศมากกว่า 1 ล้านครั้ง ถือว่ามีผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจ โดยจุดเด่นของบัตรติดล้อเป็นบัตรกดเงินสดหมุนเวียนที่ช่วยให้ลูกค้าสินเชื่อทะเบียนรถของบริษัทสามารถกดเงินตามวงเงินสินเชื่อที่ได้รับอนุมัติได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านตู้ ATM ของธนาคารพาณิชย์ชั้นนำทั่วประเทศซึ่งถือเป็นนวัตกรรมทางการเงินที่ช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วแก่ลูกค้าเมื่อต้องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในยามจำเป็นและช่วยลดขั้นตอนในการยื่นเอกสารขอสินเชื่อใหม่โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สาขา ช่วยประหยัดเวลาและลดต้นทุนการเดินทางได้อีกด้วย และนอกจากนี้บริษัทได้จัดแคมเปญสินเชื่อทะเบียนรถเก๋งและรถกระบะพร้อมบัตรติดล้อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม โดยคิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง 0.79% ต่อเดือน เพื่อช่วยลดภาระให้แก่ผู้ที่ต้องการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน หรือเสริมสภาพคล่องในการประกอบกิจการภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันที่ค่าครองชีพสูงขึ้น จากผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อและราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยสำหรับผลตอบรับจากลูกค้าที่ใช้บัตรติดล้อในการกดเงินสดจากตู้ ATM เป็นจำนวนมาก ตอกย้ำว่าเดินมาถูกทาง และยังเป็นการช่วยลดต้นทุนการดำเนินธุรกิจในระยะยาว จากการที่ไม่ต้องเพิ่มพนักงานเป็นจำนวนมาก เพื่อรองรับการอนุมัติสินเชื่อ รวมถึงยังสามารถขยายขอบเขตการให้บริการได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ผ่านตู้ ATM ธนาคารพาณิชย์ชั้นนำ อาทิธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงไทย และธนาคารออมสิน มากกว่า 50,000 แห่งทั่วประเทศ โดยคาดว่ามีลูกค้าที่ใช้บัตรติดล้อกดเงินสดจากตู้ ATM ในปีนี้ไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านบาท นอกจากนี้ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 ปีนี้ ทางด้านสินเชื่อทะเบียนรถและนายหน้าประกันภัย ก็ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่อง โดยสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินของเงินติดล้อ สามารถโทรสอบถามได้ที่ call center เบอร์ 088-088-0880 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.tidlor.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ